สวัสดีครับ ก็พบกับผมบูมนะครับกับช่อง Pasangu ในตอนนี้นะครับผมก็จะมาเล่าถึง Career Path หรือว่าเส้นทางสู่อาชีพ Data Science หรือว่าคนทำโมเดล Data Analyst นะครับ ก็ช่องของผมนะครับก็เป็นช่องที่แนะนำเกี่ยวกับการทำโมเดล Machine Learning Deep Learning ในรูปแบบต่างๆ ก็ในการเรียนรู้นะครับ ถ้าเราอยากประหยัดเวลานะครับ เราควรจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราไปสู่เป้าหมายได้เร็วนะครับ เหมือนกับผมนะครับ ก็คือเริ่มศึกษาเปลี่ยนสายมาเป็นสายข้อมูลนะครับ ก็ใช้เวลา 1-2 ปีก็ได้offer งานในตำแหน่งที่เกี่ยวกับ Credit Risk Model ของธนาคารนะครับ ก็ในการเรียนรู้ให้เร็วนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือ skill นะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะ up skill ไปทางไหน โดยในที่นี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่าง Career Path ของ Google นะครับ บทเรียนออนไลน์ที่ดีนะครับ เราควรจะ set Career Path ให้ชัดเจนว่าเราต้องไปในแนวทางไหน อย่างของ Google นะครับ อันนี้ก็เป็น Career Path ในการทำ Google Cloud นะครับ เขาจะมี Career Path ให้เราเลือกมากมายนะครับ ตัวอย่างเช่น แบบเริ่มต้นการใช้ Google Cloud ถ้าท่านเป็น Data Analyst แค่ Query ข้อมูล Career Path นี้เพียงพอนะครับ ก็ Career Path ก็คือเส้นทางสายอาชีพนะครับ ว่าท่านต้องการทำงานตรงไหน ท่านก็ต้องไปดู job description นะครับของงานนั้นๆ ว่าเขาต้องการ skill อะไรบ้าง แล้วก็เรียนรู้ใน Career Path นั้นพร้อมทั้งหาประสบการณ์ใน Career Path นั้นไปด้วย หรืออีก Career Path หนึ่งก็คือ Cloud Digital Leader นะครับ Learning Path นะครับ ก็จะมีอยู่ใน path นี้ อย่างน้อยสุดท่านก็ควรจะไปเรียนรู้ตรงนี้ให้ได้ใบ cert นะครับ หรือว่ามีประสบการณ์ทำงานในส่วนนี้ Cloud Engineer Cloud Architecture นะครับ พวกนี้นะครับ ก็จะมี path มากมาย การเรียนที่ดีเนี่ย ก็พอเรามี Career Path แล้วนะครับ เราอาจจะจัดการเรียนใน Career Path นั้นว่าเราจะต้องรู้บทเรียนอะไรบ้าง อย่างในของ Google นะครับ ก็เขาก็ set Career Path ให้เราแล้วนะครับ เราเลือกได้ แล้วก็เราก็จะรู้ว่าใน Career Path นั้นๆ เราจะต้องเรียนอะไรบ้างนะครับ อย่างของผมนะครับในโปรไฟล์เนี่ย ผมก็จะ set Career Path ของผมนะครับ เน้นไปที่ Machine Learning Engineer Learning Path นะครับ ก็ผมจะเน้นที่เกี่ยวกับการทำโมเดล ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่า path นี้นะครับทำอะไรบ้างนะครับ ก็อ่าน job description ตรงนี้ได้เลยนะครับว่า skill ที่ท่านจะได้จากการเรียนรู้ path นี้คืออะไร ตรงกับสิ่งที่ท่านต้องการไปถึงไหม ตัวอย่างเช่น ตัว Machine Learning Engineer เนี่ยจะเน้นในการสร้างนะครับ ในการนำ Machine Learning ไปใช้งานในระดับ Production การ Optimize นะครับ การนำไปใช้งานแล้วก็ปรับปรุงดูแล Machine Learning System นะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งของ ML Engineer นะครับ ที่เน้น Optimize Model เวลาเราเอาไปใช้งานจริงนะครับ ก่อนที่เราจะเลือก Career Path เราก็ต้องคำนึงถึงความชอบแล้วก็ลักษณะงาน เราก็ต้องควรไปศึกษากันก่อนนะครับ ว่าคนที่อยู่ใน Career Path นั้น เขาทำตำแหน่งประมาณไหน แล้วก็skill ประมาณไหนนะครับ อย่างของ Google เนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกเรียนนะครับ ตามลำดับขั้นความยากแบบ step by step เลยนะครับ ขั้นแรกก็คือทัวร์ก่อนเข้าไปทัวร์นะครับ เราก็สามารถกด begin แบบนี้ได้นะครับ มันก็จะมีให้เราทัวร์นะครับว่า Google Cloud Self Paced Lab เนี่ยมีอะไรก็จะมีเป็น lab ให้เราทำจับเวลานะครับ แล้วก็พอเรา observe เสร็จนะครับ เราต้องการไปสายนี้นะครับ Google Cloud ก็จะเซตว่าเนี่ยต้องทำ Big Data แล้วก็ Machine Learning Fundamental เราต้องได้ เราสามารถดูหัวข้อนี้แล้วก็ไปหาเรียนตามคอร์สออนไลน์หรือว่าใน YouTube ฟรีต่างๆ มากมายนะครับ แต่พยายามให้ cover หัวข้อเหล่านี้นะครับ โดยมีการตั้งกำหนดเวลาไว้ชัดเจน เช่น 1 อาทิตย์จะต้อง cover 2-3 หัวข้อ ใน 1 ปีเนี่ยท่านก็จะมีskill มหาศาลในการทำงานนะครับ ก็เนี่ยครับ TensorFlow ก็ต้องรู้เรื่องนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะใช้ PyTorch เยอะเนาะ แต่ Google เนี่ยก็เน้นขาย Product ตัวเองคือ TensorFlow แต่ถ้าท่านไปใช้ Cloud เจ้าอื่นก็หลักการเดียวกัน ก็แค่เปลี่ยน TensorFlow เป็น PyTorch เป็น framework ในการพัฒนา Machine Learning ท่านต้องทำ Feature Engineering เป็นนะครับ Feature Engineering เนี่ยมันจะทำให้เราเห็น Insight ของข้อมูลที่เรามี และเพิ่มประสิทธิภาพของโมเดลให้เรามากขึ้นด้วย Machine Learning in Enterprise นะครับ เราต้องรู้ว่าโมเดลของเราตอบโจทย์ปัญหาอะไรของธุรกิจได้บ้าง Computer Vision ก็ต้องรู้นะครับ NLP หรือว่า Natural Language Processing หรือว่า Recommendation System ก็ต้องรู้นะครับ ML Ops การทำให้โค้ด Optimize ก็ต้องทำได้ สร้าง pipeline ขึ้นมาบนคลาวด์เพื่อเอาไป deploy ก็ต้องทำได้ อย่างอันนี้นะครับผมก็เรียนจบไปแล้วนะครับ ก็อาจจะข้ามลำดับนิดนึงนะก็คือเรา perform foundation data ML and AI tasks in Google Cloud อันนี้ก็คือจะเป็นเริ่มต้นของ career path ในการเริ่มต้นให้ได้เร็ว นอกจากนี้นะครับ นอกจากท่านจะศึกษา career path ที่ตัวเองสนใจแล้วนะครับ ท่านอาจจะต้องมาดูว่าในการเรียนนะครับ มันมี path ไหนบ้างที่ท่านต้องใช้ในงานของท่าน ท่านก็ทำการศึกษาเพิ่ม ก็อาจจะต้องเรียนรู้สัก 7-8 career path นะครับ แต่ขั้นแรกท่านต้องรู้ก่อนว่าจะ set skill อะไรที่เราจะต้องได้ ก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ผมหวังว่าช่อง Pasangu นะครับ ก็จะมาแชร์แนวทางที่เพื่อนๆ สามารถเดินทางในสายวิเคราะห์ข้อมูลได้รวดเร็วยิ่งขึ้น หากเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์บอกกันท้ายคลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับตอนนี้ผมบูมกับช่อง Pasangu ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ